สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะวันนี้พบกับซ้อหญิงพิงเสาคนเดิมกันอีกแล้วค่ะวันนี้น้องหญิงมีฟุตบอลห้าคู่จัดหนักจัดเต็มมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ก็อย่าลืมนะคะก่อนที่จะรับชมรับฟังคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องหญิงด้วยค่ะเราไปดูคู่แรกของวันนี้กันเลยค่ะบอลพรีเมียร์ลีกค่ะลิเวอร์พูลค่ะพบกับวูล์ฟแฮมตันที่สนามแอนฟิลด์เวลาสามทุ่มสำหรับคู่นี้นะคะพี่ๆคนไหนที่ทายสกอร์เข้ามาถูกนะคะน้องหญิงมีเสื้อฟุตบอลให้เหมือนเดิมเลยค่ะ เราดูตารางคะแนนของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันค่ะเตะทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ไป หนึ่ง ค่ะมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางสกอร์เรท เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สิบห้า ค่ะมีทั้งหมด สิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางสกอร์เรท ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะลิเวอร์พูลค่ะชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดก็ชนะวูล์ฟแฮมตันไปทั้งสองนัดเลยค่ะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็สองประตูต่อศูนย์เจ็ดนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลค่ะชนะ สี่ ค่ะเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดย สอง นัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองแล้วก็แพ้กับพลีมัธอาร์ไกลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดของวูล์ฟแฮมตันค่ะชนะ สาม ค่ะแพ้ สี่ ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดเพิ่งชนะแบล็กเบิร์นมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะแอสตันวิลล่ามาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่ลิเวอร์พูลเป็นต่อ สอง ลูกค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ค่ะน้ำทีมรองอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สามจุดห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ลูกครึ่งค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ สำหรับราคาต่อรองของทุกคู่นะคะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่พี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะถ้าพี่ๆเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับน้องหญิงค่ะมีอัปเดตให้พี่ๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลวันนี้กันค่ะกุนซืออาร์เน่สล็อตค่ะเพิ่งจะบุกเจ้าเดือดเอเวอร์ตันมาด้วยสกอร์สองต่อสองค่ะในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้นะคะจะไม่มีเคอร์ติสโจนค่ะมิดฟิลด์พันดุที่ติดโทษแบนรับสองเหลืองจากแมตช์ดังกล่าวค่ะเช่นเดียวกับกุนซืออาร์เน่สล็อตเลยค่ะที่รับใบแดงวันนี้คงต้องยืนดูลูกทีมบนอัฒจันทร์ค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีดาวินนูเยสค่ะออกสตาร์ทยืนเป้ารับสกอร์และใช้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะโดมินิกโซโบสไลค่ะกับโคดี้กักโปเป็นสามประสานกลางลุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตร ความพร้อมของทีมเยือนวูฟแฮมตันค่ะกุนซือวีตอร์เปเรล่าค่ะเพิ่งจะบุกเอาชนะแบล็กเบิร์นด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ค่ะในศึก เอฟ เอ คัพค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้ค่ะก็มีตัวเจ็บหน้าเดิมๆค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีมาเทอุสคุนยาออกสตาร์ทยืนหน้าลาตข่ายและใช้ชองลิกเนอร์เบลกาดกับกอนชาโลกูเอเดสควงคู่สร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบ เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะวันนี้ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะคะช่วงนี้กำลังแกว่งเลยค่ะแม้จะได้ตัวขุมกำลังหลายรายกลับมาจากอาการบาดเจ็บก็จริงค่ะแต่โปรแกรมที่ลงเตะถี่มากจนเกินไปค่ะจนทำให้กุนซือเนสล็อตค่ะต้อง rotation และแน่นอนว่าผลงานก็ส่อเขาออกทะเลไปเรื่อยๆค่ะยิ่งล่าสุดนะคะเจ้าเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์สองต่อสองค่ะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าพวกเขารอบช้าจัดเกินไปค่ะจริงอยู่ที่แมตช์นี้อาจจะไม่แย่ถึงขนาดที่แพ้หรือจบเจ้าค่ะแต่ก็คงไม่ง่ายสำหรับจะกินคู่แข่งอย่างวูฟแฮมตันค่ะที่กำลังฟอร์มดีคว้าชัยมาสองเกมท้ายทุกรายการค่ะและซัดรวมกันทั้งสิ้นกว่าสี่ลูกเลยค่ะซึ่งล่าสุดในลีกสามารถเปิดลังทุบแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ค่ะสำหรับคู่นี้นะคะน้องหญิงฟันธงเลยค่ะเชียร์วูฟแฮมตันโลกปากแน่นอนค่ะ คู่ที่ สอง ค่ะพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ค่ะท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเวลา ห้าทุ่มครึ่งเรามาดูตารางคะแนนของเจ้าบ้านกันค่ะเตะทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สิบสาม ค่ะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางสกอร์เรท สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนของทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ค่ะมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางสกอร์เรท สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์เจ็ดนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดนะคะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะที่ชนะด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม แล้วก็ สาม ประตูต่อ ศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะ สาม แพ้ สี่ ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ สองประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะชนะ ห้า แพ้ สอง ค่ะโดยที่ สอง นัดล่าสุดนะคะเพิ่งชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็แพ้กับคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอค่ะน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ค่ะน้ำทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สามจุดสองห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ค่ะน้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก ความพร้อมของเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้ค่ะวันนี้จะไม่มีชื่อของราดูดากุชินค่ะวินซงโอโดแบร์ค่ะโดมินิกโซลันเก้ค่ะคริสเตียนโรเมโรลิชาลิซอนกับมิกกี้ฟันเดเฟนค่ะเหล่าบรรดาแข้งเด้งค้างสต็อกค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สาม สาม ค่ะโดยมีไมกี้มัวค่ะมาจิสเตลกับซอนฮึงมิงค่ะผนึกกำลังกันลากสกอร์ในแดนหน้าและใช้อีฟบิซูมาค่ะปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบความพร้อมของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะเพิ่งชนะเลสเตอร์ซิตี้มาด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพค่ะวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดทดแบนเพิ่มเติมเข้ามาค่ะมีแค่เมสันเมาส์ค่ะจอห์นนี่อีแวนค่ะลิซันโดมาติเนสค่ะกับอันไตบายดีค่ะสี่แข้งที่ค้างสต็อกคาดว่าวางระบบมาที่ สาม สี่ สอง หนึ่ง ค่ะโดยมีลาสมุนฮอยลุนค่ะออกสตาร์ทยืนหน้าและตะข่ายและใช้อามาดิเยโลกับบูโน่เฟรนเดสค่ะควงคู่สร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตร เราดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะเกมนี้ทีมเยือนแมนยูค่ะน่าจะบุกเก็บสามแต้มได้ค่ะแม้จะเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากค่ะแต่ก็เป็นงานหินไม่เบาค่ะผลงานช่วงนี้จัดว่าแจ่มเอาเรื่องค่ะด้วยการคว้าชัยสี่จากห้าหนทุกรายการแพ้หนึ่งค่ะและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่าเจ็ดประตูเลยทีเดียวเรียกว่าระบบของกุนซือลูเบนอโมริมค่ะค่อนข้างปรับจูนเข้ากับนักเตะได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะสอดคล้องกับเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะที่สองเกมท้ายค่ะทุกเวทีก็แพ้โดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมถึงแปดเม็ดเลยค่ะเท่านั้นไม่พอสถิติในลีกช่วงนี้นะคะกำลังสาหัสเลยค่ะ แพ้หกจากแปดนัดล่าสุดค่ะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งค่ะและเสียไปเน้นๆถึงสิบแปดประตูตรงๆเลยค่ะดูทรงแล้วอาคันตุกะน่าจะขอบุกล้างแค้นให้สาแก่ใจฟันธงวางปีศาจแดงแรงเอาเรื่องแน่นอนค่ะ คู่ที่สามของวันนี้ค่ะบุนเดสลีกาลีค่ะแวร์เดอร์เบเมนค่ะพบกับฮอฟเฟนไฮค่ะที่สนามเวเซอร์สตาดิโอนเวลาสามทุ่มครึ่ง ตารางคะแนนเจ้าบ้านค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดค่ะชนะ แปด เสมอ หก แพ้ไป เจ็ด ค่ะมีทั้งหมด สามสิบ คะแนนอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางสกอร์เรท สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนของทีมเยือนค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ไป สิบเอ็ด ค่ะมีทั้งหมด สิบแปด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางสกอร์เรท สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะเบรเมนค่ะเป็นฝ่ายชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดนะคะชนะฮอฟเฟนไฮม์ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม ค่ะแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เจ็ด นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สี่ ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดเพิ่งแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็ชนะไมน์ศูนย์ห้ามาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เจ็ด นัดล่าสุดของทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ค่ะชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้ให้กับยูเนียนเบอร์ลินมาด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่เบเมนเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า น้ำทีมรองอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สาม ลูกค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ความพร้อมของเจ้าบ้านเบเมนวันนี้ค่ะเกมล่าสุดค่ะเพิ่งโดนทีมจ่าฝูงไล่อัดแบบหมดสภาพเลยค่ะด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ค่ะอย่างไรก็ตามวันนี้ก็มีข่าวดีค่ะจะได้การกลับมาของนิคาสตาร์ค่ะแนวรับตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมาคืนทีมอีกครั้งส่วนจุดที่มีโอกาสเปลี่ยนจากนัดล่าสุดก็คือเลโอนาร์โด บิเตนคอร์ตค่ะมิดฟิลด์ตัวเก่าและหัวหอกคนใหม่อังเดรซิวาที่ยืมจากไลป์ซิกค่ะมีลุ้นลงสนามเป็นตัวจริงคาดว่าวางระบบมาที่ สาม สี่ สอง หนึ่งเราไปดูความพร้อมของฮอฟเฟนไฮม์วันนี้กันค่ะผลงานจะเข้าขั้นห่วยแตกค่ะจนทำให้ล่าสุดมีแต้มเหนือโซนหนีตายเพียงสี่แต้มเท่านั้นค่ะสาเหตุมาจากผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากเลยค่ะโดยล่าสุดนะคะสองตัวรุกอย่างอดัมฮาโลเซกค่ะที่ป่วยแล้วก็มาริอุสวุนเตอร์ค่ะที่เจ็บเท้าไม่พร้อมลงสนามทั้งคู่เลยค่ะในวันนี้ค่ะทำให้การแก้ไขเฉพาะหน้าวันนี้ค่ะคริสเตียนอินเซอร์ค่ะบอสใหญ่ก็ส่งทอมบิชอฟค่ะกับเอลิชานยาดิมชีค่ะลงทำหน้าที่แทนร่วมกันอีกด้วยหนึ่งนักเตะใหม่อย่างกิฟต์ออบานค่ะมีลุ้นลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง เรามาดูสรุปคู่นี้กันค่ะต้องบอกว่าภาษีในการเข้าวินของเบเมนเหนือกว่าชัดเจนแม้ว่าผลงานจะไม่ได้สวยหรูอะไรมากนักค่ะแต่ก็เจ็บชัยชนะให้เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะยิ่งได้ลงเล่นในบ้านวันนี้ซะด้วยยิ่งมั่นใจจัดเลยค่ะสามแต้มคงไม่ไปไหนค่ะที่มั่นใจเช่นนี้เพราะว่าฮอฟเฟนไฮม์ค่ะทีมช่วงนี้กำลังแกว่งๆแล้วก็ห่วยแตกมากเลยค่ะเพราะมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะมองดูแล้วการออกไปเยือนวันนี้โอกาสกลับมามือเปล่าค่อนข้างสูงเร็วเลยค่ะน้องยิงฟันธงต่อเบเมนเล่นให้เด็กมันดูหน่อยค่ะ คู่ที่สี่ของวันนี้ค่ะบอลบุนเดสลีกาลีกหนึ่งคู่ค่ะแฟรงก์เฟิร์ตพบกับโฮสไตน์คิวค่ะที่สนามดอยเชแบงค์พาร์คเวลาห้าทุ่มครึ่ง ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดค่ะชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ไป สี่ ค่ะมีทั้งหมด สามสิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่ สาม ของตารางสกอร์เรท ห้าสิบสองจุดสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนของทีมเยือนโฮลสไตน์คิลค่ะ เตะทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดค่ะ ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ไป สิบสี่ ค่ะ มีทั้งหมด สิบสาม คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง สกอร์เรท สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่พบกันมาแค่นัดเดียวเท่านั้นค่ะ ก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตค่ะที่ชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง เจ็ด นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดเพิ่งเสมอมือเชียนกลัดบัตรมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็เสมอโวบวกมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เจ็ด นัดล่าสุดของทีมเยือนโฮลสไตน์คิลค่ะ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สาม ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดนะคะเพิ่งเสมอกับโบคุมมาด้วยสกอร์ สองประตูต่อ สอง แล้วก็แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม ราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่แฟรงก์เฟิร์ตเป็นต่อ หนึ่งจุดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ค่ะ น้ำทีมรองอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สามจุดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ราคาสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ลูกครึ่งค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าสาม น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เราดูความพร้อมของเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ อยู่ดีๆผลงานก็ช็อตไปดื้อๆเลยค่ะ เนื่องจากลูกทีมของดิเนอร์ทอมเมลเลอร์ค่ะ ไม่สามารถสะกดคำว่าชัยชนะได้เลยค่ะ โดยที่สภาพความพร้อมนะคะ ไม่มีแข้งคีหลักบาดเจ็บเลยค่ะ เหลือแต่แค่โรบินคอกค่ะกองหลังตัวเก่งที่ต้องพักรักษาตัวค่ะ คาดว่าวันนี้นะคะจะใส่ชื่อของชานอูซุนค่ะ ตัวลุกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีลงมาสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกับรุ่นพี่อย่างมาริโอเกเซ่ค่ะ คอยป้อนบอลส่งต่อให้อูโกเอคิเตเก้ค่ะ ดาวซัลโวของทีมรอปิดบัญชีคาดว่าวางระบบที่ สาม สี่ สอง หนึ่ง ค่ะ เรามาดูความพร้อมของทีมเยือนโฮสไตน์คิวกันค่ะ นอกจากจะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นแล้วเนี่ย ล่าสุดมาเซลลับค่ะ เทรนเนอร์ก็มีเรื่องให้ปวดหัวค่ะ เพราะจอห์นโทคินค่ะ วิงแบ็กซ้ายคนใหม่กับสตีเฟนสคริปกี้ค่ะ กองหน้าดันบาดเจ็บทั้งคู่ ไม่น่าจะพร้อมช่วยทีมในแมตช์นี้ค่ะ แต่จะส่งผลให้โดมินิก ยาวอเซกค่ะ กับชูโตะมาชิโนะค่ะ จะได้โอกาสลงสนามตามลำดับส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาพร้อมใช้งานค่ะ นักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสู่สนาม คาดว่าวางระบบมาที่ สาม ห้า สอง เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะ อยู่ในช่วงที่ผลงานดูไม่จืดทั้งคู่เลยค่ะทำให้การพบกันวันนี้น่าจะสนุกค่ะ แม้ว่าทีมเยือนนะคะ จะเป็นรองกว่าเยอะค่ะ แต่ด้วยความที่พวกเขาต้องดิ้นรนหนีตกชั้นแบบเต็มสูบส่งผลให้ทุกเกมต่อจากนี้ต้องเน้นทุกเกมแล้วค่ะ อีกอย่างเจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ในช่วงที่ผลงานดูไม่จืดเหมือนกันค่ะ ล่าสุดยึดสถิติไม่ชนะใครมายาวนานถึงสี่นัดซ้อนเข้าไปแล้วค่ะ แม้ว่าจะเจอกับทีมที่เหนือกว่าทุกอย่างก็ต้องบอกว่าแมตช์นี้ไม่มีคำว่าง่ายด้วยประการทั้งปวงค่ะ ฟันธงค่ะลองโฮสไตน์คิวลุ้นสนุกแน่นอนค่ะ มาดูคู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะกันโซเซเรียอาค่ะฟิออเรนติน่าพบกับโคโมที่สนามอาเตมิโอฟรังคีค่ะ เวลาหกโมงครึ่งตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ไป หก ค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ หก ของตารางสกอร์เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะชนะ ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบสอง ค่ะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางสกอร์เรท ยี่สิบจุดแปดเป เปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่พบกันมาแค่ สาม นัดค่ะ โดย สาม นัดนะคะ ก็เป็นฟิออเรนติน่าชนะไปทั้ง สาม นัดเลยค่ะ เจ็ด นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดเพิ่งแพ้กับอินเตอร์มิลานมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ชนะอินเตอร์มิลานมาด้วยด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง เจ็ด นัดล่าสุดของโคโมค่ะ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดเพิ่งแพ้กับยูเวนตุสด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับโบโลญญาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่ฟิออเรนติน่าเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหก น้ำทีมรองโคโมอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ค่ะ สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ราคาสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ หนึ่ง ลูกค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก เรามาดูความพร้อมของเจ้าถิ่นม่วงมหาการกันค่ะ เกมวันนี้ถือว่าเสียหายหนักค่ะ เพราะจะไม่มีกองหน้าตัวเก่งอย่างมอยเซคีนค่ะที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบพอดีค่ะ แต่จะได้ปีเอโตรโคมุโซค่ะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง ขณะที่ตัวเจ็บก็มีเอโดอาโดโบเวกับปาโบมาลีค่ะสองรายเท่านั้นค่ะ แต่ข่าวดีก็คือจะได้อัลเบิร์ตกุนมุสันค่ะ และดานิโลโกตาดีค่ะ หายเจ็บพร้อมกลับมาช่วยทีมอีกครั้งคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง เราดูความพร้อมของฝั่งทีมเยือนโคโมวันนี้กันค่ะ ภายใต้การทำทีมของกุนซือเชสฟาเบกัสค่ะ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดค่ะ พวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะคะ ตัวเจ็บยังเป็นแต่หน้าเดิมๆค่ะ วางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้กาเบรียลสเตเฟซ่าค่ะกับนิโกปาส แล้วก็อาซานดิยาวค่ะ คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างพาทริกคูโตเน่ค่ะ ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะ เจ้าถิ่นฟิออเรนติน่าค่ะ วันนี้ค่ะ จะเสียกองหน้าคนสำคัญอย่างมอเซสคีนไปเพราะติดโทษแบนค่ะ ถือว่าเกมรุกของพวกเขาเสียหายพอสมควรค่ะ แต่ยังโชคดี ที่เจอกับโคโมค่ะ ทีมที่ผลงานนอกบ้านย่ำแย่มากค่ะ ไม่ชนะนอกบ้านมา แปด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วค่ะ โดยเลยราคาเปิดออกมาให้เจ้าทีมเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกค่ะ น้องหญิงแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าค่ะ เพราะมองว่าฟิออเรนติน่านะคะ โดยรวมแล้วยังคงแข็งแกร่งกว่าทีมเยือนอย่างโคโมอย่างเห็นได้ชัดค่ะ น้องหญิงฟันธงค่ะ คู่นี้ค่ะ จัดหนักฟิออเรนติน่าเชือดเดือดแน่นอนค่ะ ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับ ห้า คู่จัดหนักจัดเต็มจัดจนแจมกับซ้อหญิงพิงเสาในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงขออนุญาตสรุปให้พี่ๆฟังอีกรอบนะคะว่าน้องหญิงกดไลค์กดถูกใจให้กับทีมไหนกันบ้างวูฟแฮมตันค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ เบรเมนค่ะโฮสไตคิวค่ะ แล้วก็ทีมสุดท้ายฟิออเรนติน่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะถูกอกถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็ตามน้องหญิงกันมาได้เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปของน้องหญิงจนจบไว้พบกันใหม่ค่ะ